ผ่านพ้นไปด้วยกัน
พักสักหน่อยไหม
จงคืนสู่ความว่างเปล่า
ผ่านพ้นไปด้วยกัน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 
หน่อยไหม
ไว้คราวหน้ามาเจอกันในฐานะเพื่อนนะ
สิ่งที่เลี่ยงไม่ได้
ผ่านพ้นไปด้วยกัน
หน่อยไหม
ผ่านพ้นไปด้วยกัน
พักสักหน่อยไหม
ผ่านพ้นไปด้วยกัน
พักสักหน่อยไหม
ผ่านพ้นไปด้วยกัน
พักสักหน่อยไหม
ความเงียบงันน่ะเหรอ ข้าเคยได้ยินว่าเป็นแดนกันดารที่หญ้ายังโตขึ้นมาไม่ได้ง่ายๆเลย
มันเป็นที่ที่เหล่าคุกกี้ในทวีปบีสยีสไม่แม้แต่จะย่างกรายเข้าไปด้วยซ้ำ
ไม่มีเหล่าคุกกี้ตัวไหนที่ไปยังแดนแห่งความเงียบงันแล้วกลับมาได้เลยตั้งแต่เมื่อก่อนแล้ว ทั้งตัวแป้งทั้งวิญญาณเลยล่ะ
เหมือนที่คุกกี้ตัวอื่นๆบอกเลย มันเป็นแดนกันดารที่ไม่ได้ยินอะไรแม้กระทั่งเสียงของลม สิ่งที่ทำลายความเงียบนั่นมีเพียง แค่เสียงร้องของเหล่าวิญญาณอาฆาตที่เสียสติและพุ่งตัวเข้าใส่เท่านั้น
เห็นว่าเหล่าวิญญาณที่ชีวิตต้องจบลงอย่างไม่เป็นธรรม ในแดนแห่งความเงียบงันน่ะ มักจะโจมตีเหล่าคุกกี้ด้วยนะ
ถ้าคิดถึงเรื่องที่พวกเขาต้องเจอแล้วจะเป็นอย่างนั้นก็ไม่แปลกเลย
ถึงจะทำให้กระจายตัวกันไปได้แต่ก็ไม่ได้หายไปไหนเลย สถานที่ที่ผู้มีชีวิตไม่สามารถเปล่งเสียงออกมาได้เพราะหวาดกลัวผู้ล่วงลับ มันอาจจะเป็นสาเหตุที่สถานที่แห่งนี้มีอีกชื่อหนึ่งว่า แดนแห่งผู้ล่วงลับก็ได้ เหล่าวิญญาณอาฆาตแห่เข้ามากันอีกแล้ว พวกเขาไม่ได้พุ่งตัวเข้ามา แต่กำลังหนีอยู่ต่างหาก ฮะ
รู้ไหม ว่าทำไมแดนแห่งความเงียบงันถึงได้ถูกเรียกว่าแดนแห่งผู้ล่วงลับด้วยเหมือนกัน เมื่อปีศาจกวัดแกว่งดาบ เห็นว่าเสียงทั้งหมดก็เงียบหายไปในพริบตา ไม่เว้นแม้แต่คุกกี้ที่ยกย่องนับถือเขาเอง ถ้าเป็นคุกกี้ที่จดจำช่วงเวลานั้นได้ ก็น่าจะจำเรื่องเล่าต่อกันมาได้เรื่องที่ว่าไม่มีใครกล้าหายใจในแดนแห่งความเงียบงันเลย ชื่อของบีสที่ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งหลังจากการปิดผนึกที่แสนยาวนานก็คือ
คุกกี้ไซเลนซอล มวลอากาศนิ่งชะงักไปหมดในวินาทีที่เขาปรากฏตัวขึ้นในแดนแห่งความเงียบงัน คุกกี้มากมายที่อยู่หลังคุกกี้ไซเลนซอล ไม่สิ พวกเขาไม่ใช่เหล่าคุกกี้แต่เป็นวิญญาณที่ไม่มีตัวแป้งต่างหาก พวกเขาจะแตกต่างไปจากเหล่าวิญญาณอาฆาตหรือเปล่านะ ที่แน่ๆเลยคือ ข้าทำให้ร่างของเหล่าบีสสมบูรณ์ขึ้นมาได้ มีเวลาไม่มากแล้ว ข้าเองก็กำลังมุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายอยู่เหมือนกัน เพราะงั้น ข้าเองก็ต้องไปให้ได้ ที่ที่เหล่าคุกกี้หนีความหายนะไป สุสานใต้ดินแห่งความเงียบงัน
ก็แค่นี้เองเหรอ
กับช่วงเวลาแห่งความว่างเปล่านี่ซะ
จงเปิดใจยอมรับเถิด
บันไดทอดยาวลงไปที่ชั้นใต้ดินเรื่อยๆเลย อ่า ในที่สุดก็เห็นปลายทางสักที ฮะ ใต้ดิน มีที่ที่กว้างแบบนี้ด้วยเหรอ มีสุสานของเหล่าคุกกี้อยู่ เยอะแยะนับไม่ถ้วนเลย ตรงนี้ก็มีเหล่าวิญญาณอาฆาต
ผ่านพ้นไปด้วยกัน
สักหน่อยไหม
เดินตามองค์การ
ผ่านพ้นไปด้วยกัน
เดินตามองค์การ
สักหน่อยไหม
ผ่านพ้นไปด้วยกัน
สักหน่อยไหม
ผ่านพ้นไปด้วยกัน ผ่านพ้นไปด้วยกัน
สักหน่อยไหม
ทำให้กระจายตัวไปกี่ครั้ง ก็ยังแห่กันเข้ามาเรื่อยๆอยู่ดี เหล่าวิญญาณอาฆาตทำให้เริ่มอยู่ห่างจากทางเข้าไปเรื่อยๆแล้ว ฮะ
ผู้เสื่อมโทรมเอ๋ย
เจ้า
ใครกันนะ ฮะ มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน จะฉันแน่ใจ ตกลงไปในแป้ง
ได้เวลางานเลี้ยงแล้ว
โปรดจงพิพากษา
อ๋อเบื่อจัง ไม่เอาอีกหน่อยเหรอ
ผ่านพ้นไปด้วยกัน
หน่อยไหม
จงคืนสู่ความว่างเปล่า
ผ่านพ้นไปด้วยกัน
จงคืนสู่ความว่างเปล่า
ผ่านพ้นไปด้วยกัน
จงคืนสู่ความว่างเปล่า
หน่อยไหม
ผ่านพ้นไปด้วยกัน
จงคืนสู่ความว่างเปล่า
ไว้คราวหน้ามาเจอกันในฐานะเพื่อนนะ
ขอโทษนะที่ทำให้ตกใจ ข้าไม่รู้ว่ามีคุกกี้ตัวอื่นอยู่ด้วยนะ
เธอ ทำไมคุกกี้ตัวนี้ถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ ตามที่ฉันเห็นในหอคอยเค้ก คุกกี้ตัวนั้นน่าจะต้องเกิดมาด้วยหน้าตาที่แตกต่างไปจากนี้แล้วสิ ทั้งตั้งตนว่าตัวเองเป็นคุกกี้แม่มดแห่งความมืด แล้วยังบังอาจมาลบหลู่ชื่อของเทพที่สร้างพวกเราขึ้นมาอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม คุกกี้ที่ไม่ดีจะต้องได้พบกับการพิพากษาจากหน้าไม้ แต่ว่าเกณฑ์วัดผู้ที่ไม่ดี คืออะไรกันนะ
รู้จักข้าด้วยเหรอ
ฉัน ฉันจำผิดเป็นคุกกี้ตัวอื่น
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ข้าชื่อคุกกี้เซนลิลลี่นะ
ฉันคือผู้ภักดีต่อ คณะนักบุญเพสทรี ฉันชื่อคุกกี้รสเพสทรี
คณะนักบุญเพสทรีเหรอ เหล่าคุกกี้ที่นับถือเทพผู้มีมือใหญ่ สวมหมวกกว้าง และมีเงาที่ทอดยาวสินะ
ใช่อย่างที่เธอพูดนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเธอก็คงจะต้องเปิดเผยเป้าหมายที่มายังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยแล้วล่ะ
ที่นี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของคณะนักบุญเพสทรี ข้าคาดการณ์ถูกจริงๆด้วยว่ามันเกี่ยวข้องกับเทพ ข้า
ไว้ค่อยคุยกันหลังจากที่พิพากษาบรรดาผู้ที่สร้างความปั่นป่วนให้กับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็แล้วกัน
ผ่านพ้นไปด้วยกัน
พักสักหน่อยไหม
จงคืนสู่ความว่างเปล่า
ผ่านพ้นไปด้วยกัน
จงคืนสู่ความว่างเปล่า
สักหน่อยไหม
ผ่านพ้นไปด้วยกัน
จงคืนสู่ความว่างเปล่า
สักหน่อยไหม
ผ่านพ้นไปด้วยกัน
จงคืนสู่ความว่างเปล่า
ไม่ว่าจะทำให้กระจายตัวไปขนาดไหน ก็แห่กันเข้ามาเรื่อยๆอยู่ดี ให้ตายสิ นี่มันทางตันนี่
สุสานอันนี้
นี่ไม่ใช่เวลามาสำรวจรอบๆนะ
มันดูแตกต่างไปจากสุสานอันอื่นๆอยู่นิดหน่อยนะ ถึงจะสึกกร่อนไปเยอะ แต่ก็ยังอ่านคำจารึกได้อยู่
ช่วยฟังที่ฉันพูดหน่อยได้ไหม
จงมองตาเหล่าผู้ที่อยู่ต่ำที่สุด จงจดจำบรรดาผู้ที่ทุกข์ยากมากที่สุด เพราะคำสาปที่พันธมิตรแห่งความสามัคคีทิ้งไว้ จะหลับไหลอยู่ตรงนี้
ฉันไม่ไหวแล้ว
จงผลิบาน
จัดการวิญญาณอาฆาตเยอะขนาดนี้ได้ ในครั้งเดียวเลยเหรอ
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะพวกเขาเป็นวิญญาณที่ไร้ตัวแป้งหรือเปล่า เลยทำได้แค่ซื้อเวลาตอนที่พวกเขากระจายตัวออกไป พวกเขาไม่หายไปเลย ไม่ทันไรก็รวมตัวกันใหม่อีกแล้วสินะ พวกเราไม่ได้มีเวลามากพอที่จะถูกรบกวนแบบนี้ คุกกี้รสเพสทรีเจ้าบอกว่าที่นี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของคณะนักบุญใช่ไหม พอจะมีเส้นทางอื่นที่จะเลี่ยงวิญญาณอาฆาตได้หรือเปล่า
ฉันไม่รู้
ไม่รู้เหรอ
เพราะว่าฉันเองก็เพิ่งเคยมาที่นี่เหมือนกัน
มาครั้งแรกเหรอ
เหล่าวิญญาณอาฆาตแห่กันเข้ามาอีกแล้ว
จงปลิวสะบัด
เจ้าพวกนี้มารวมตัวกันเร็วมากจริงๆ
ทางที่ดีที่สุดคงจะเป็นการมุ่งหน้าไป พร้อมจัดการเหล่าวิญญาณอาฆาตให้ได้มากที่สุดสินะ
โปรดถอยออกมาก่อน
เหล่าวิญญาณหายไปกันหมดเลย
ช่วยเบาเสียงลงหน่อยนะ เพราะมันอาจจะไปรบกวนการพักผ่อนของเหล่าคุกกี้เข้าได้นะ ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยนี่ ข้าคือคุกกี้รสชาโค ข้าเป็นผู้เฝ้าสุสานที่คอยดูแลสถานที่แห่งนี้
เป็นแค่แมลงหวี่แท้ๆ
ผ่านพ้นไปด้วยกัน
พักสักหน่อยไหม
จงคืนสู่ความว่างเปล่า
ผ่านพ้นไปด้วยกัน
จงคืนสู่ความว่าง
สักหน่อยไหม
ผ่านพ้นไปด้วยกัน
เปล่า จงคืนสู่ความว่างเปล่า
ผ่านพ้นไปด้วยกัน
พักสักหน่อยไหม
จงคืนสู่ความว่างเปล่า
ผ่านพ้นไปด้วยกัน
พักสักหน่อยไหม
จงคืนสู่ความว่างเปล่า
ก็แค่นี้เองเหรอ?
ผ่านพ้นไปด้วยกัน
พักสักหน่อยไหม
จงคืนสู่ความว่างเปล่า
ผ่านพ้นไปด้วยกัน
จงคืนสู่ความว่าง
สักหน่อยไหม
ผ่านพ้นไปด้วยกัน
เปล่า จงคืนสู่ความว่างเปล่า
ผ่านพ้นไปด้วยกัน
พักสักหน่อยไหม
จงคืนสู่ความว่างเปล่า
ผ่านพ้นไปด้วยกัน
พักสักหน่อยไหม
ฮ่าฮ่าอย่างพวกเราไม่มีคำว่าแพ้